เป็นไงคะความสวยงามของผักสดนะคะ วางเรียงรายอย่างสวยงามเลยเห็นไหมคะเพื่อนๆ อันนี้นะคะเป็นสุกี้นี่นะคะมาจากซิซิเลียนะคะ ก็กิโลเท่าไหร่ไม่รู้มองไม่เห็นราคาเลยนะ ก็เนี่ยแต่มาจากซิซิเลียเพราะว่าตามกฎอิตาลีนะเขาจะเขียนว่าผักอะไรแล้วมาจากไหน อันนี้คือมาจากซิซิเลียนะคะ สุกินี่นะคะสดๆของอิตาลีนะคะ แครอทก็เป็นของอิตาลีนะคะ แครอท1แพ็คก็อยู่ที่1กิโลนะคะ แครอท1กิโลเนี่ยขายอยู่ที่1ยูโร39นะ ถ้าเขียนถ้า1ยูโร30 1ยูโร30ก็ตีซะ38 บาทนะคะ แครอทต่อ1กิโลแต่ของอิตาลีนะจ๊ะ นี่สุกินี่ยังมาจากของอิตาลีเลย สดๆค่ะเพื่อนๆสดๆต้องบอกว่าสดๆจริงๆ ร้านผักร้านเนี้ย คือในอิตาลีเนี่ยจะมีร้านผักมากมายนะคะ ที่ไม่ใช่ชาวอิตาลีขาย แต่ว่าเป็นชาว ประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ที่เขามาเปิดสาขาขายเนาะเนี่ยขนาดพริกหยวกนะคะ ก็มาจากชิชิเลียนะคะ แล้วเนี่ยกลายเป็นว่าผักหญ้าที่เนี่ยก็จะไม่แพงนะคะ ราคาก็จะถูกกว่า ราคาก็อยู่ที่ประมาณ40 ยูต่อกิโลหรืออาจจะเกินนะคะ อย่าง ตัวนี้นะคะเป็นมะเขือม่วงนะคะ ก็ถ้าถามว่าเนื้อหนังเหนียวไหมหนังจะเหนียวเหนียวหน่อยนะคะ ก็ต้องถอดออกหน่อยเนาะเวลาผัดหนังมันจะเหนียวเหนียวแล้วก็ถ้าผัดมากๆเนื้อข้างในมันจะเละก็อยู่ราคาที่ประมาณเกือบเกือบ 80 บาทต่อกิโลนะคะ เพราะว่า1ยูโรก็ตีซะคร่าวๆคือ 40 บาทง่ายๆเนาะเลขกลมๆ นี่เลยจ้าผักสดๆนะคะ อันนี้เป็นฟินอกคีนะคะ โอ้ยเคี้ยวกรอบมากเลยค่ะตัวเนี้ย ยอมรับเลยนะว่าไปนั่งเคี้ยวเล่นๆเนี่ย ได้มีโตดกระหลับปุ๋งปังปุ๋งปังเลยเคี้ยวนี่โอ้โห แบบคล้ายๆเมนต้าเลยละลายในปาก คือไม่เชิงอะไรกรอบค่ะอันนี้กรอบนะ แล้วก็ตัวนี้นี่ขาดไม่ได้เลยกะหล่ำปีกะหล่ำปี นะ นี่เห็นไหมสวยงามรุ่นนี้นะคะ ถ้าเป็นกะหล่ำปีหัวจุกๆเนี่ยเขาเนี่ยจะ คล้ายๆกะหล่ำปีบ้านเราเลยผัดหวานค่ะ แต่ถ้าเป็นกะหล่ำปีหงิกๆอย่างนั้นนะคะ เนื้อจะเหนียวๆหน่อย เอาละค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากไว้กับร้านผักสวยๆ สดๆ อร่อยๆ จากอิตาลีนะคะ ในราคาไม่แพงจ้า